สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาต่อกันตอนที่สามนะครับ หรือว่า อี พี สาม กับบอร์ดบูสต์แรงดันนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์เป็น สามร้อยห้าสิบ โวลต์ ระบบ ยี่สิบสี่ นะฮะ ของเดิมนะครับ จ่ายได้ หนึ่งพัน วัตต์ ก็ในตอนที่สามเนี่ย นะครับ ผมก็จะทำการรื้อ ตัวหม้อแปลง switching ออกมาพันใหม่ นะครับ เพราะว่าผมต้องการใช้กับระบบ สี่สิบแปด โวลต์ นะครับ ตอนนี้ผมก็ถอดตัวหม้อแปลงออกมาแล้วนะฮะ ก็ ค่อนข้างที่จะถอดยาก พอสมควรนะครับ เพราะว่า มันเป็นตัวแผ่นปริ้นสองหน้านะครับ อันนี้ด้านหลังนะฮะ ก็เดี๋ยว ทำเสร็จแล้วค่อยล้าง ล้างแผ่นปริ้นอีกที ตอนนี้ยังไม่ได้ล้างนะฮะ มันก็จะ มีคราบฟักคราบอะไรเต็มหมดนะครับ อ่า ทีนี้ตัวหม้อแปลงเนี่ยนะฮะเขาไม่ได้เขาไม่ได้ชุบ วานิชมานะครับ เขาไม่ได้ชุบกาวมา ดังนั้นถอดไม่ยากนะฮะ เพราะว่า อ่าตัวแกนมันสามารถขยับได้นะครับ เขาแปะแค่ตัว สกอตเทปตัวนี้มาเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวเราจะแกะดูกันนะครับว่า เดิมก็พันมากี่รอบนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะพันเพิ่มได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่า ตอนเนี้ย มันเต็มแกนแล้วนะฮะ ถ้าดูว่ามันมันเต็มแกนแล้วนะครับ คือถ้าเราพันลวดเพิ่มไปอีกเนี่ย อ่า มันก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะ พอมันใหญ่ขึ้นมันอาจจะใส่แกนไม่ได้ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ แล้วจากที่ดูเนี่ย อ่าลวดทางฝั่ง Input เนี่ยนะครับ เขาพันไว้รอบนอกด้วยก็สะดวกเราไม่ต้องรื้อทางฝั่ง Output นะฮะ Output ไม่ต้องรื้อเรารื้อ Input ออกอย่างเดียวเพราะเขาเขาพันอยู่ด้านนอกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน อันนี้นะครับ แกะออกไม่ยากเพราะว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้หยอดกาวมานะครับ ก็ทำให้เราสามารถรื้อออกมาได้ง่ายๆนะฮะที่เหลือก็เดี๋ยวต้อง ลอก เจ้าตัวเทปตัวนี้ออกนะครับ นี่นะครับลวดที่พันมันเป็นลวดแบน นะฮะ ก็ ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับ แต่ยังไงก็ต้องรื้อนะฮะไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้นมันก็จะใช้กับระบบ สี่สิบแปด ไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องรื้อออกนะครับ นี่นะครับแกะออกมาได้แล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยวลองนับดูว่าพันกี่รอบนะครับ หนึ่งรอบนะครับ สองรอบ สามรอบ สี่รอบ ห้ารอบนะครับ อ่า เขาพันฝั่งละห้ารอบนะครับ ฝั่งละห้ารอบก็คือ เดี๋ยวเราต้อง พันฝั่งละสิบรอบ นะครับก็ ลวดแบนเนี่ยนะฮะ ก็คง ไม่มีนะฮะแต่ว่ามันโอ้โห จริงแล้วมันใหญ่ พอสมควรเลยนะฮะเพราะว่าต้องรองรับกระแสสูง ถึงระดับ อ่าสามสิบสี่สิบแอมป์ นะครับทีนี้เดี๋ยว ลวดที่ผมมีเนี่ยมันจะเป็นลวด คือลวดเล็กๆนะครับ เอามาตีเอามาตีเกลียวแล้วพันเข้าไปไม่รู้ว่ามันจะรองรับ ไหวหรือเปล่าแต่ว่าในระบบ สี่สิบแปด เนี่ยกระแสมันจะไหลไหลน้อยลงนะฮะกว่าระบบ ไหลน้อยกว่าระบบ ยี่สิบสี่ ลงไป ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นขนาดของ ลวดเราสามารถเล็กลงกว่าเดิมได้นะฮะก็คือเล็กกว่าระบบ ยี่สิบสี่ ได้ นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจัดการรื้อออกให้หมดนะครับก็เดี๋ยวมา มาดูกัน นะครับ ครับก็เดี๋ยวต่อไปเรามาพันตัวหม้อแปลง switching กันนะครับ ก็ผมก็รื้อ ชุดลวดฝั่งทาง Input ออกมาแล้วนะฮะก็เป็นลวดเส้นแบนๆตัวนี้นะครับ มันจะมี center tap อยู่ตรงกลางนะฮะก็คือเขาพันมานะครับทั้งหมดรวมกันเนี่ยสิบสองรอบนะครับก็คือทางฝั่งนี้ อ่าหกรอบนะครับแล้วก็ฝั่งนี้อีกหกรอบนะฮะทีนี้ผม จะพันเพิ่มขึ้นไปนะครับเป็น ฝั่งละสิบสองรอบนะครับเพราะว่า ของเดิมเขาใช้กับระบบ ยี่สิบสี่โวลต์นะฮะที่เราจะ นำไปใช้คือระบบสี่สิบแปดก็ต้องเพิ่ม จำนวนรอบทางฝั่ง Input อีกเท่าตัวนะครับโดยใช้ลวด ที่มีเป็นลวด นะครับเบอร์อะไรก็ไม่ทราบนะฮะ ขนานกัน ห้าเส้นนะครับก็คือฝั่งละห้าเส้นนะครับสองชุด ก็เดี๋ยวจะพันลงไปบนแกน ตัวนี้นะครับ ก็ผมก็ไม่มั่นใจว่า มันจะล้นแกนหรือเปล่าแต่ว่าต้องลองดูนะครับ คือไม่ลองไม่รู้นะฮะ ก็เดี๋ยว ลงมือกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ่ะครับเรามาพันลวดกันนะครับ ก็ ขดลวดทั้งสองชุดเนี่ยนะครับผมจะใช้วิธีพันไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ ก็จะได้ รวดเร็วในการพันนะครับแล้วก็ ความยาวลวดทั้งสองชุดจะได้เท่าๆกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะฮะมันพันค่อนข้างยากหน่อยนึงนะครับเพราะว่าลวดมัน เส้นค่อนข้างใหญ่และ พอเส้นมันใหญ่เนี่ยมันก็จะแข็งนะฮะ เดี๋ยวลองดูกันไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับตัวบ๊อบบินของแกนก็รู้สึกว่ากองแกงเหลือเกินนะฮะ มันหักนะครับใช้กาวตาช้างติดไว้นะฮะ ก็ทำไม่ได้ยังไงอาจจะต้องเปลี่ยนแกนใหม่นะครับก็อาจจะต้องใช้แกนตัวใหม่มาพันนะครับ ครับก็ค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ พันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้อยู่ที่ สิบเอ็ดรอบนะครับไม่ถึงสิบสองรอบเพราะว่ามันเต็มแกน นะครับแล้วก็สภาพบ๊อบบิน เย็นเลยนะฮะแตก คือ ไอตัวแกนเนี่ยมันเกรดไม่ดีนะครับพลาสติกมันกรอบนะฮะ ก็เดี๋ยวติดกาวนะครับแล้วก็ เอาลวดบัดกรีลงไปที่ขานะครับก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพัน เทปตัวแกนตัวลวดเพิ่ม อีกหน่อยนึง นะครับมันพันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าลวดมัน แข็งมากเลยนะฮะ ได้ทั้งหมดสิบเอ็ดรอบ นะครับแล้วก็ลวดเนี่ยมันจะมีสองชุดใช่ไหมฮะ เอาสองชุดมาอนุกรมกันนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเอากาวมาติดแกนแล้วก็บัดกรีลวด ให้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวมาติดตามกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับหม้อแปลงสวิตชิ่งที่เราพันขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ รองรับ Input สี่สิบแปด โวลต์นะครับ นี่นะครับก็ พันเทป เรียบร้อยเหมือนของเดิมแต่จะใช้ได้หรือเปล่านั้น ยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวต้องไป ลองกันนะฮะเดี๋ยวไปบัดกรีลงบนบอร์ดทดลองกันครับ ครับก็ติดตั้งหม้อแปลงสวิตชิ่งที่พันมาใหม่ ลงบนบอร์ด เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ได้ทำการ ทดสอบ ป้อนแรงดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไปถึงที่จุดเดิมนะฮะประมาณสี่สิบสามโวลต์ พอเริ่ม เพิ่มขึ้นไปเกินสี่สิบสาม สี่สิบสี่นะครับ กระแส จะไหลสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ามอสเฟตทั้งสองฝั่งจะร้อนนะฮะร้อนทั้งสองฝั่งเลย นะครับผมก็เลยลองปรับ แรงดันขึ้นไปประมาณสัก สี่สิบหกโวลต์นะฮะปรากฏว่า มอสเฟตช็อตหนึ่งตัวนะครับ อ่ามอสเฟตช็อตกระแสไหลประมาณสองแอมป์มอสเฟตช็อตเลยนะครับ ก็เลยเกิดความสงสัยว่ามันมี ปัญหาที่จุดไหนนะฮะ มอสเฟตช็อตแล้วก็ อ่า ไดช็อตด้วยนะครับ ทรานซิสเตอร์ได นะครับแล้วก็พา ไอ ซี ตัวนี้เป็น ไอ ซี สามสองสามห้าสองห้านะครับ เอส จี สามห้าสองห้าพังด้วยนะฮะก็คือชุดนี้ นะครับก็ได้ทำการเปลี่ยน ไอ ซี แล้วก็ทรานซิสเตอร์ไดใหม่นะครับทรานซิสเตอร์ได ที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยผมใช้เบอร์ อ่า สอง เอ็น ห้าสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับกับ สอง เอ็น สอง เอ็น อะไรห้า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 หรือเปล่า ห้าสี่ศูนย์หนึ่ง กับ อ่า ห้าห้าห้าหนึ่ง นะฮะ ก็ ทรานซิสเตอร์ไดตัวนี้จะรับแรงดันได้สูงถึง แปดสิบ โวลต์นะฮะ ของเดิม ของเดิมเป็นเบอร์ อ่า เอส แปด ห้าห้าศูนย์ กับ เอส แปดศูนย์ห้าศูนย์ อ่า รับแรงดันได้ที่ สี่สิบ โวลต์นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันหรอก นะครับ อันนี้ก็มันไม่มีเบอร์เดิมผมก็เลยเอาเบอร์นี้มาใส่ นะครับ แล้วก็เปลี่ยน MOSFET ใหม่ทั้งหมดเลย MOSFET ช็อตไปหนึ่งตัวนะ ผมถอดออกใหม่หมดเลยนะครับ อ่า ตอนในตอนแรกเนี่ยนะครับยังไม่ได้ถอดก็คือเปลี่ยนไดกับเปลี่ยน ไอ ซี แล้วทดลองใหม่ก็มีอาการเดิมนะครับ ก็คือถอดตัวที่ช็อตออกไปตัวเดียว ก็มีอาการเดิมคือ MOSFET ร้อน ทีนี้ช็อตถอดออกหมดเลยนะฮะ ยกชุดเลย นะครับ แล้วก็ไปเอา MOSFET เบอร์ เอช วาย นะครับ สามสองหนึ่งศูนย์ นะฮะ ตัวนี้ รับแรงดันได้ หนึ่งร้อย โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ ส่วนของมันเนี่ย ที่มาเดิมๆเนี่ยนะครับ อ่า เอช วาย สามสี่ศูนย์ อ่า สามสี่ศูนย์ห้า นะครับ สามสี่ศูนย์ห้าหรือศูนย์แปด โอ้มันมี สามสี่ศูนย์ห้า ด้วย อ่า สามสี่ศูนย์แปด นะฮะ เอช วาย สามสี่ศูนย์แปด ตามสเปคเนี่ยผมดูจาก Data Sheet มันบอกว่ารับแรงดันได้ แปดสิบ โวลต์ อ่ากระแสได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์นะครับ แต่ว่า พอเอาเข้าจริงแล้วสงสัยจะ MOSFET ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ก็คืออะไหล่เกรดไม่ได้มาตรฐาน มันรับแรงดันสูงไม่ได้นะฮะ พอแรงดันเกิน อ่า สี่สิบ โวลต์ขึ้นไปเนี่ย ที่ตามที่ผมบอกก็คือ สี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย มันร้อนนะครับ ร้อนแล้วก็ช็อต ถ้าร้อนถ้ากระแสไหลสูงมากๆ มันแอมป์สองแอมป์สองแอมป์เนี่ยมันช็อตเลยนะฮะ ก็แสดงว่ามันรับแรงดันสูงกว่า สี่สิบสาม โวลต์ไม่ได้ แสดงว่า อ่า คือ อ่า ของมาจากจากจีนก็ นะต้องทำใจหน่อยนึงนะครับ คือมันไม่ได้ตามสเปค ก็เลยใส่เอาเบอร์นี้มาทดลอง ตอนนี้ใส่ทดลองหนึ่งตัวนะครับ คือฝั่งละหนึ่งตัว นะฮะ ตอนนี้สามารถรับแรงดันสูงได้แล้วนะครับ จริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวกับหม้อแปลง switching ก็ได้ ไม่เกี่ยวอาจจะไม่เกี่ยวเลยแหละนะครับ หม้อแปลง switching เนี่ยมันรับแรงดันสูงสูงได้แน่นอนนะครับ แต่ว่ามันจะมีผลต่อแรงดัน output ถ้าเราป้อนแรงดันสูงนะครับ output ก็จะออกสูงไปด้วย แต่ตอนตอนนี้ผมแก้ ทางฝั่ง input ให้รองรับแรงดันได้ สี่สิบแปด โวลต์ เพราะฉะนั้น เราใส่ สี่สิบแปด เข้าไปใน output ก็จะออกประมาณเดิม ก็คือไม่ออกไม่ออกสูงกว่าปกตินะฮะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมป้อน ป้อนไฟเข้าไปนะฮะ อันนี้ผมปรับไว้ที่ สี่สิบ โวลต์ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะป้อนไฟเลี้ยง พี ดับเบิลยู เอ็ม นะฮะ ไฟเลี้ยง พี ดับเบิลยู เอ็ม สิบสอง โวลต์นะครับ ป้อนเข้าไปนะฮะ อันนี้ พี ดับเบิลยู เอ็ม ทำงานแล้วนะครับ จุดนี้มีไฟออกแล้วนะครับ กระแส ไหลอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด แอมป์นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ นี่นะครับ สี่สิบหก โวลต์แล้วนะครับ ยัง ปกตินะฮะ นี่ครับ มันก็ตัวนี้มันก็รับแรงดันได้ไม่เกิน เนี่ยพอขึ้นไปที่ ห้าสิบแปด โวลต์กระแสเริ่มไหลแล้วนะครับ ก็แสดงว่า MOSFET เบอร์นี้ก็มันบอกสเปค ร้อย โวลต์ ก็อาจจะ ไม่ได้ ร้อย โวลต์เช่นกันนะฮะ แต่ว่าเนี่ยอยู่ในช่วง ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด โวลต์ นะครับ ใช้ได้นะฮะ นะครับ แต่ว่าก็ปริ่มๆเลยนะฮะ เพราะกระแสเริ่มเริ่มไหลขึ้นไป แต่ว่าถ้าเราปรับลงมาเหลือที่ อ่า ห้าสิบห้า เห็นไหมครับ กระแสลดลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง แอมป์นะครับ อยู่ประมาณ ห้าสิบหก อ่า ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ทำงานปกติ แต่ว่าถ้าเริ่มสูงขึ้นไป ที่ ห้าสิบเจ็ด เห็นไหมฮะ ไหล ศูนย์จุดสามสาม ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ย นี่ประมาณ ห้าสิบแปด โวลต์นะครับ ก็แสดงว่ามันรับแรงดันได้ ไม่น่าจะเกิน ห้าสิบห้า โวลต์นะฮะ ห้าสิบหก โวลต์ พอได้อยู่นะครับ ตอนนี้ทำงานแล้วนะฮะ มีแรงดันออก นะครับ แต่ MOSFET ผมใส่ไปแค่คู่เดียว เดี๋ยวผมจะใส่ ผมมีเหลืออีก อ่า เหลืออีกสี่ตัว นะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ดู เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าแค่สามคู่เนี่ยมันก็จ่ายได้อยู่ น่าจะจ่ายได้อยู่ นะครับ สามคู่ สามคู่ก็น่าจะได้อยู่ สี่ห้าร้อยวัตต์น่าจะได้อยู่นะครับ ก็ สิ่งที่เราที่ที่ที่ผม ทำก็คือพันหม้อแปลงเนี่ยนะครับ ก็คือเพื่อนสมาชิก อาจจะไม่ต้องอาจจะไม่ต้องพันหม้อแปลงใหม่นะฮะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยน MOSFET ใหม่นะครับ MOSFET ใหม่ เพราะว่าหม้อแปลง เดิมเนี่ยมันรับแรงดันสูงได้ แต่ว่ายิ่งแรงดัน input ยิ่งสูงนะครับ ทาง output มันก็จะออกสูง สูงเช่นกันนะครับ เพราะว่ามันไม่มีวงจรควบคุมแรงดันนะครับ ทีนี้เราใช้ สี่สิบแปด โวลต์เนี่ย output มันอาจจะออกเกินสเปคก็ได้ เกินสเปคที่บอร์ด high volt ต้องการ นะครับ ถ้าเราไม่พันใหม่นะ พูดถึงว่าไม่พันใหม่นะครับ แรงดันทางชุด output มันอาจจะออกสูงกว่าสเปคที่บอร์ด high volt ต้องการก็ใช้ไม่ได้นะครับ เพราะนั้น อาจจะต้องพันใหม่ อันนี้ผมพันใหม่ ใส่แรงดันเข้าไปที่ ตอนนี้ห้าสิบหกโวลต์นะฮะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่า output ออกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องต่อ เข้าไปที่ บอร์ด high volt นะฮะเพื่อวัดแรงดัน ดี ซี ดูว่า มันออกเท่าไหร่แต่ว่า อ่าคลิปนี้ยาวแล้วนะฮะตอนตอนที่สามนี้ยาวแล้ว ก็ คงจะต้องจบตอนที่สามไว้เพียงเท่านี้ก่อนเอาไว้ต่อกันตอนที่สี่แล้วกัน นะครับ ก็มันก็ต้องทดลองไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ามันเป็นการทดลองนะครับเราก็ไม่มีข้อมูลมาก่อนผมก็ไม่ค่อยเก่งก็อาศัยการทดลองนะฮะตอนนี้ก็พอรู้แล้วว่า การที่เราใส่ไฟสูงเข้าไปแล้วกระแสมันไหลสูงเป็นเพราะอะไรนะครับ อย่างตัวนี้ นะฮะก็คือเหมือนว่า สเปคหนึ่งร้อยโวลต์มันรับได้แค่ ครึ่งเดียวนะครับครึ่งเดียวก็คือห้าสิบโวลต์ตัวนี้ก็เช่นกันนะฮะคือสเปค แปดสิบโวลต์มันรับได้แค่ครึ่งเดียวก็คือสี่สิบโวลต์นะครับมันอาจจะ ซึ่งหลักการทำงาน ของวงจรผมก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ มันรับแรงดันได้ ครึ่งหนึ่ง คือเราต้องต้องไม่รู้ว่าวงจรมันออกแบบมาไงนะฮะผมก็ วงจร switching ก็ไม่ค่อยได้ศึกษานะฮะยังไงต้องขออภัย นะครับจริงๆแล้วสเปคมันอาจจะแปดสิบโวลต์แต่ว่าทำงานในโหมด ของ switching อาจจะทำงานรับแรงดันได้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับคือไม่เกินสี่สิบโวลต์ตัวนี้หนึ่งร้อยโวลต์ก็รับได้ไม่เกิน ห้าสิบโวลต์นะครับแต่ตามสเปคอาจจะเกินได้นิดหน่อยนะฮะเช่นประมาณนี้นะครับห้าสิบหกโวลต์ ครับก็สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ในส่วนไหนของเนื้อหาในคลิปก็ต้องขออภัย เพื่อนๆในโอกาสนี้ด้วยนะครับเป็นการ ทดลอง modify เป็นงาน เป็นงานทดลองทดสอบนะนะครับก็อาจจะมีผิดพลาดบ้าง ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆในโอกาสนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ